ความในใจอยากจะพูดอะไรกับพี่แคน
ก็ ก็ก่อนอื่นเลยนะคะ ก็สำหรับในวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณพ่อคุณแม่พี่แคนก่อนนะคะ ที่สามารถเลี้ยงลูกชายคนหนึ่งให้เติบโตมาเป็นคนที่ดีได้ขนาดนี้นะคะ คิดว่าทุกคนในนี้หลาย ๆ คนก็รู้อยู่แล้วแหละว่าพี่แคนเป็นคนยังไงนะคะเขาเป็นคนที่มีคนเอ็นดูเยอะมากๆนะคะ เป็นคนที่น่ารักเนาะสำหรับใบชาก็เป็นก็ใบชาก็คิดอย่างนั้นเหมือนกัน อย่างในงานนี้เราก็ได้ความช่วยเหลือจากหลาย ๆ คนเยอะมาก ๆ เลยค่ะ ต้องขอขอบพระคุณคนที่เอ็นดูเราสองคนมาก ๆ ค่ะ แล้วก็สำหรับใบชาเนี่ยพี่แคนก็คือเป็นเรียกได้ว่าแทบจะเป็นทุกอย่างเลยค่ะ เขาเป็นเลขา เป็นคนขับรถ <laughs> เป็นคนส่งของ เป็นคนช่วยจัดการชีวิตหลาย ๆ อย่าง เป็นคนคอยช่วยกันแก้ปัญหา เวลามีปัญหาอะไรก็เหมือนเป็น partner ในการช่วยแก้ปัญหาค่ะ ก็ขอบคุณที่พี่แพนได้เกิดและเติบโตมาในโลกใบนี้ค่ะ <laughs> ท่านี้นะคะ
ขอเสียงปรบมือให้กับเจ้าสาวด้วยนะคะ